ราชมันคา วัดป่าพระสบาย ชายแดนทิวทัศน์งามตา ด่านการค้าช่องสายตะกู โดยนายบุญเต็มกัลยาพาณิชย์นายอำเภอบ้านกรวด จัดขบวนโดยนายณัฐพงศ์วิโสรัมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร โค พาหนะของพระอีสานหรือพระศิวะ เป็นเทพเจ้าประจำทิศอีสาน เทพเจ้าแห่งการทำลายสิ่งชั่วร้าย โคพาหนะนามว่าโคนนทิ เป็นบุตรของนางโคสุรพี กับเทวบุตรกัสยปะเทพบิดร เป็นเทพเจ้าแห่งสัตว์จตุบาท มีรูปเป็นภูต มีวิมานบนเชิงเขาไกลลาด สถานที่ค้นพบทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปรางประธาน
The third, cow procession, be represents of Ban Kruat district. Cow is the figure of Phra Isan or the Lord Shiva, the god of Northeast and god of destroying evil. The cow known as Kodonti or Ko Usuparat, the son of Ko Surapi and Phaya Kasayapathep, the god of four feet.
ขบวนที่ 4 ระมาดหรือแรก พาหนะของพระอัคนี เป็นเทพเจ้าประจำทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ รับผิดชอบขบวนโดยอำเภอบ้านกรวด ระมาดพาหนะของพระอัคนี เป็นเทพเจ้าประจำทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเทพเจ้าแห่งไฟ นั้นระมาดพาหนะนั้นเป็นเทวบุตรพระองค์หนึ่ง เป็นเทพเจ้าแห่งระมาดทั้งปวง ร่างกายใหญ่โต สีดำทะมึน พละกำลังมากมายมหาศาล สถานที่ค้นพบทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปรางประธาน
The fourth, Rhino procession, be represents of Ban Kruat district. Ramat or Rhino is the figure of Akani, the god of Southeast and god of fire. The body is large, black, dark, and strange. They are strong shoot like demons.
ขบวนที่ 5 คชสีห์พาหนะของพระกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าประจำทิศอุดรหรือทิศเหนือ รับผิดชอบขบวนโดยอำเภอนางรอง คำขวัญประจำอำเภอเมืองโบราณนานเนา มะพร้าวเผาน้ำตาลหวานศาลหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์เศรษฐกิจก้าวหน้าขาหมูรสดีมีภาษานางรอง โดยนางสาวเพชรรัตน์ภูมาศนายอำเภอนางรอง จัดขบวนโดยดร.มานัสเวียงวิเศษผู้อำนวยการ